สวัสดีค่ะ มาพบกับ Marketing Review อีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ กิฟมี 5 สาเหตุของการเกิดสิวมาฝากค่ะ กิฟเชื่อว่าหลายคนนะคะ คงจะเกิดคำถามในใจว่า เฮ้ยทำไมเราเป็นสิวแบบไม่หายสักที เป็นสิวแทบทั้งชีวิตแล้วนะคะ เริ่มต้นเป็นสิวตั้งแต่แบบสมัยเริ่มแตกเนื้อสาวป.5 ป.6 ก็เริ่มเป็นสิวแล้วนะคะ มัธยมก็ยังจะเป็นอีกนะคะ มหาลัยก็ยังไม่หายอีกนะคะ จนวัยทำงานนะคะ ก็ยังมีสิวอยู่นะคะ ทำยังไงก็ไม่หายสักทีนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรักษาสิวกันนะคะ หรือว่าเราจะไปแบบหาตัวช่วยกำจัดสิวนะคะ เรามารู้สาเหตุกันก่อนดีกว่าค่ะว่าสาเหตุอะไรนะคะที่ทำให้เราเป็นสิวนั่นเองค่ะ สาเหตุแรกเลยนะคะ ที่ทำให้เราเป็นสิวนั่นก็คือฮอร์โมนค่ะ การที่คนเรานะคะมีฮอร์โมนเพศชายนะคะ มากกว่าปกตินะคะทำให้เราเป็นสิวได้ด้วยนะ เพราะว่าเจ้าฮอร์โมนเพศชายนี่แหละค่ะทำให้นะคะเราอะค่ะผลิตไขมันนะคะออกมามากขึ้นกว่าปกติค่ะทำให้นะคะไขมันนะคะไปอุดตันตามท่อไขมันนะคะ แล้วก็อุดตันตามรูขุมขน พออุดตันมากๆๆๆเข้านะคะ ก็จะเกิดแบบเป็นหัวสิวขึ้นมาค่ะพอเราเป็นสิวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก็จะมีเชื้อแบคทีเรียค่ะ ที่จะมากินไขมันแล้วก็กินโปรตีนจากผิวของเราค่ะ ซึ่งเชื้อแบคทีเรียตัวนั้นนะคะ ชื่อว่าเจ้า P. acne นั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้นะคะเกิดการอักเสบของสิวขึ้นมาค่ะ สาเหตุที่2นะคะก็คือเกิดจากการอักเสบนั่นเองค่ะ เป็นการอักเสบนะคะของต่อมไขมันในรูขุมขนค่ะ โดยปกติอะค่ะไขมันนะคะที่สร้างจากต่อมไขมันอะจะออกมาตามเส้นขนนะคะ แต่ถ้าหากเกิดอุดตันนะคะ ออกมาไม่ได้นะคะ ก็จะเกิดเป็นสิวขึ้นมานั่นเองค่ะ และสาเหตุที่ทำให้ผิวของเรานะคะ อักเสบหลักๆเลยก็คืออาหารการกินนั่นเองค่ะ การที่เรานะคะรับประทานอาหารปิ้งย่างหรืออาหารมันๆนะคะ จะทำให้เซลล์ในร่างกายของเราอะค่ะ เกิดการอักเสบขึ้นมาได้ง่ายๆเลยค่ะ สาเหตุที่3นะคะก็คือเกิดจากการระคายเคืองนั่นเองค่ะ บางคนนะคะเป็นแบบผิวประเภทผิวแพ้ง่ายนะคะ แต่แบบไม่รู้ตัวเอง หรือบางคนก็แบบไม่ได้ใส่ใจปล่อยปละละเลยตัวเองทั้งๆที่ก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะ การที่จะมีผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็คืออย่างเช่นบางคนนะคะแบบชอบไว้หน้าม้านะคะ แล้วชอบเป็นสิวตรงหน้าผากนะคะ เพราะว่าบางทีแบบเรามีเหงื่อมีอะไรเราก็อาจจะแพ้เหงื่อตัวเองก็ได้นะคะ หรือบางคนนะคะแบบแพ้น้ำยาซักผ้านะคะ ที่นอนปลอกหมอนผ้าห่มนะคะ รวมไปถึงแบบตุ๊กตาหรืออะไรต่างๆที่อยู่บนเตียงอะค่ะ ที่ มีการใช้น้ำยาซักผ้านะคะ ก็อาจจะทำให้เราเกิดสิวขึ้นมาได้นะคะ รวมไปถึงฝุ่นละอองที่อยู่ในห้องนอนที่อยู่ตามปลอกหมอนตามผ้าตามอะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็ต้องเช็คตัวเองกันดีๆด้วยนะคะ ว่าเรานะคะเป็นประเภทแบบผิวแพ้ง่ายหรือเปล่านะคะ รวมไปถึงการล้างหน้าด้วยนะคะ เอ๊ะ การล้างหน้าเราล้างหน้าสะอาดก็น่าจะไม่มีสิวไหม ถูกไหม แต่ทีเนี้ยค่ะ การล้างหน้าผิดวิธีนะคะ ก็ทำให้เกิดสิวได้เช่นกันค่ะ ล้างหน้ายังไงนะคะ การที่เราใช้ผลิตภัณฑ์อย่างพวกสบู่ล้างหน้านะคะ หรือใช้โฟมล้างหน้าที่มีสารแบบชำระล้างเยอะๆนะคะ ทำให้แบบผิวแห้งผิวตึงได้นะคะ ซึ่งการที่ผิวของเราแห้งหรือแบบแห้งตึงดังเอียดเอียดแบบที่เราชอบนะคะ ทำให้ผิวระคายเคืองเราก็เกิดสิวขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนนะคะ ต่อผิวหน้าจึงสำคัญมากๆเลยค่ะ สาเหตุที่4นะคะ ก็คือเกิดจากสเตียรอยด์นั่นเองค่ะ หลายคนนะคะเชื่อคำแอบอ้างโฆษณานะคะ ครีมต่างๆที่ขายอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าสามารถนะคะขาวได้ภายใน 3 วัน 7 วันนะคะ ตรงนี้ต้องระวังผลิตภัณฑ์พวกนี้ดีๆเลยค่ะ อาจจะมีสเตียรอยด์แฝงอยู่นะคะ ใช้ไปแล้วนะคะ หน้าอาจจะขาวใสช่วงแรกจริงๆนะคะ แต่พอใช้ไประยะนานๆนะคะ ก็จะเกิดสิวนะคะ หรือที่หลายคนเรียกว่าสิวสเตียรอยด์นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ก็ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์นั้นน่าเชื่อถือได้หรือไม่ มีอย.ถูกต้องหรือไม่ แล้วโรงงานผลิตนะคะ เป็นโรงงานประเภทไหนนะคะ เชื่อถือได้จริงๆหรือเปล่าค่ะ และสาเหตุสุดท้ายนะคะ ก็คือสาเหตุที่เกิดจากความเครียดนั่นเองค่ะ หลายคนก็อาจจะเคยได้ยินมาแล้วใช่ไหมคะว่าเฮ้ยเครียดแล้วเป็นสิว เครียดแล้วเป็นสิว แต่บางคนก็รู้สึกไม่ make sense อะแค่เครียดแล้วทำไมแบบถึงเป็นสิวถูกต้องไหมคะ จริงๆแล้วอะค่ะ การที่เราเครียดนะคะ ร่างกายอะค่ะจะหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมานะคะ ก็คือคอร์ติซอล ซึ่งเจ้าฮอร์โมนตัวนี้ค่ะ จะเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เราอะค่ะผลิตไขมันมามากขึ้นกว่าปกตินั่นเองค่ะ ทำให้เกิดอาการผิวมัน แล้วก็ทำให้เราเกิดสิวได้นั่นเองค่ะ เมื่อเรารู้สาเหตุแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องปฏิบัติตัวให้ถูกต้องด้วยนะคะ เพื่อป้องกันตัวเองจากการเกิดสิวค่ะ อันดับแรกนะคะ เริ่มจากการล้างหน้าให้ถูกวิธีก่อนค่ะ เราควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้านะคะ ที่อ่อนโยนแล้วก็ไม่แรงเกินไปนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่มีสารชำระล้างที่จะทำให้ผิวแห้งตึงนะคะ งดใช้สบู่ล้างหน้านะคะ จะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดการแพ้การระคายเคืองได้นั่นเองค่ะ และผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่กิฟอยากจะแนะนำนะคะ ก็คือเจลล้างหน้านะคะมะพร้าวตัวนี้นี่เองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเจลล้างหน้ามะพร้าวนะคะออร์แกนิกค่ะ ตัวนี้นะคะผลิตจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ เป็นเจลล้างหน้าแบบไม่มีฟองนะคะ เพราะว่าไม่มีสารชำระล้างค่ะตัวนี้นะคะค่อนข้างจะอ่อนโยนมากๆเลยนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องคอยระวังด้วยนะคะ อย่าเอามือไปแกะไปเกาไปจับหน้าบ่อยๆนะคะ เพราะว่ามือเราค่ะจับอะไรมาบ้างก็ไม่รู้นะคะ มีแต่เชื้อโรคทั้งนั้นเลยนะคะ พยายามอย่าจับหน้าบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าเผลอไปแกะสิวนะคะ เพราะจะอาจทำให้สิวยิ่งอักเสบมากขึ้นนั่นเองค่ะและอย่าลืมดูแลอาหารการกินของตัวเองด้วยนะคะ เลี่ยงอาหารปิ้งย่าง อาหารมันๆนะคะ นอกจากจะทำให้อ้วนแล้วนะคะ ยังทำให้เราเป็นสิวได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็อย่าลืมเช็คปลอกหมอนที่นอนผ้าห่มต่างๆนะคะ ว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ซักผ้าที่แบบว่าแรงเกินไปหรือเปล่านะคะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ซักผ้าที่อ่อนโยนนะคะ เพราะว่าเวลาเรานอนนะคะ หน้าเราจะได้ไม่แพ้ไม่ระคายเคืองนั่นเองค่ะ และกิฟมีผลิตภัณฑ์อีก2ตัวที่อยากจะแนะนำให้ใช้กันนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Cica Acne Bright Ampoule นะคะ ขึ้นชื่อว่าแอมพูแล้วนะคะ ต้องเป็นอะไรที่เข้มข้นมากๆแน่ๆค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะสามารถบูสต์ผิวหน้าของเราได้เลยค่ะ สามารถทานะคะได้เลยทั้งเช้าแล้วก็เย็นค่ะ ตัวนี้นะคะสารสกัดหลักของเขาเลยก็คือใบบัวบกนั่นเองค่ะ ซึ่งใบบัวบกนะคะ หลายๆคนก็จะทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าใบบัวบกนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องสิวได้ดีมากๆนั่นเองค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่กิฟอยากแนะนำนะคะ ก็คือ Acne Balancing Mask ตัวนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นมาร์คสิวนะคะ พอกทิ้งไว้นะคะ สักพักนะคะ รอจนแห้งแล้วก็ล้างออกนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยทำให้สิวของเราแห้งเร็ว แล้วก็ช่วยเพิ่มความขาวกระจ่างใสให้กับใบหน้าเราได้ด้วยค่ะ และสารสกัดสำคัญที่อยู่ในตัวนี้นะคะ ก็คือใบบัวบกเช่นกันค่ะ ซึ่งในใบบัวบกนะคะ เขาจะประกอบไปด้วยกรด amino acid เบต้าแคโรทีน กรดไขมัน วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน B1 และวิตามิน B2 ค่ะ หรือพูดง่ายๆว่าเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระทั้งนั้นเลยค่ะ เขาจึงนิยมนะคะนำมาผสมในสกินแคร์ค่ะ เพื่อช่วยในการรักษาสิวนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีสิวอักเสบ ผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายนะคะ สามารถช่วยในเรื่องการลดสิว พร้อมช่วยสมานแผลที่เกิดจากสิวได้เร็วขึ้นอีกด้วยค่ะ รวมไปถึงนะคะ ยังสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวได้ด้วยค่ะ รู้แบบนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยแก้ปัญหาสิวตัวนี้นะคะ ให้ถูกต้องแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะกิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่สนใจนะคะ สินค้าทดลองหรือสนใจทำแบรนด์กับเรานะคะ ก็สามารถแอดไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ และก่อนจะจากกันนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปว่าครั้งหน้ากิฟจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อะไรค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ